สวัสดีครับ และตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่ค่ายผู้นำฝ่ายขายแฟร์ดีรุ่นที่หนึ่งนะครับที่เราจัดกันขึ้นนะครับที่จังหวัดนครนายก ตอนนี้นะฮะภาพบรรยากาศโดยรวมเนี่ยน่าตื่นเต้นมากเลย มีตัวแทนหลากหลายจากทั่วทุกทิศนะครับมารวมตัวกันที่นี่ และเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ภาพโดยรวมเป็นยังไงนะฮะพร้อมทั้งเส้นทางครับว่าเราจะเติบโตไปสู่การทำธุรกิจประกันภัยอันดับหนึ่งของประเทศนี้ได้อย่างไร เราไปดูพร้อมกันเลยฮะ
แฟร์ดีเรามีคอร์สจัดเต็มมากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็น training ออนไลน์ หลักสูตร โอ ไอ ซี Open House เรามีสอนตัวแทนทั่วประเทศไทย รวมไปถึงเรามีแอปพลิเคชันนะครับไว้เช็คเบี้ยแจ้งงาน ตรวจสอบสถานะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ FairDee แฟร์และแคร์ตัวแทน เรามีทีมเจ้าหน้าที่ที่ตอบปัญหาและช่วยเหลือตัวแทนอย่างรวดเร็ว ทั้งการเช็คค่าเบี้ย และการติดตามสถานะให้กับทางตัวแทน ให้คุณเติบโตไปพร้อมกับแฟร์ดี
วันนี้นะคะ พี่ปูมีเรื่องจะมาบอก ระบบ เลิศ ผลตอบแทนดี ค่าบริหารเยี่ยมค่ะ เพราะว่าแฟร์ดีเราการันตีให้เลยนะคะ เพราะว่าแฟร์ดีเราแฟร์และแคร์คุณค่ะ
อัปเดตความเคลื่อนไหวกับ FairDee กัน FairDee เปิดรับงาน non-motor แล้วตั้งแต่วันนี้ พร้อมรับค่าแนะนำและค่าบริหารสายงาน พร้อมทริปท่องเที่ยว สอง ล้านบินฟรี ตุรกีไม่ต้องลุ้น กินเที่ยวสุดหรูยอดถึงได้ไปชัวร์สะสมยอดขายส่วนตัวตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับสิทธิพิเศษบินสุดหรูกับแฟร์ดี กิจกรรมพิเศษอีกมากมาย จัดเต็มให้ตัวแทนแฟร์ดีที่นี่ที่เดียว
เอ่อเจอกันแบบทางการนะครับ แล้วก็เราสองคนก็จะมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เข้มข้นเหมือนเคย
แฟร์ดีค่ะ เรามีพร้อมมีครบให้ตัวแทนทุกท่านทุกคน ดังนั้นอย่ารอช้านะคะ เข้าสู่ครอบครัวของแฟร์ดี เพื่อก้าวหน้าไปด้วยกัน เราแฟร์ดี แฟร์และแคร์คุณ ดังนั้นอย่ารอช้า มากับแฟร์ดีเถอะค่ะ
แฟร์ดี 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 แฟร์ดีดี เอ๊ะปรบมือให้กับตัวเองครับ โอเคครับ ขอขอบคุณ